Void Chronicles.
ปริศนาสัญญาณจากห้วงอวกาศ ในปี 2087 โลกก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการสำรวจอวกาศลึก นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างเฝ้ารอวันที่จะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆนอกโลก และวันนั้นก็มาถึงเมื่อหอสังเกตการณ์อวกาศที่ชื่อว่าไอออนิก นำโดย ดร.เอเดน นักวิทยาศาสตร์สาวสวยอัจฉริยะในวัย 34 ปี พร้อมทีมของเธอกำลังวิเคราะห์สัญญาณที่ได้รับมา มันเป็นชุดข้อมูลที่คล้ายรหัสมอร์ส แต่มันไม่ใช่ มันมีเสียงประหลาด เป็นจังหวะเหมือนคล้ายกำลังจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเธอ ดร.เอเดน หน้าตาตื่นตกใจ และทีมงานของเธอก็ใช้ระยะเวลานานหลายวัน ถอดรหัสสัญญาณนี้ขึ้นมา ในที่สุด พวกเขาก็ค้นพบว่ามันเป็นพิกัดที่นำไปสู่จุดหนึ่งในระบบสุริยะ ระบบดาวที่ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน สวัสดีค่ะ ฉัน ดร.เอเดน หัวหน้านักวิทยาศาสตร์แห่งสถานีวิจัยไอออนิก ตอนนี้ทางสถานีได้มีการถอดรหัสชนิดหนึ่ง พบว่าเป็นพิกัดที่จะนำไปสู่ในระบบสุริยะ ซึ่งเป็นระบบดาวที่ทางเราไม่เคยสำรวจมาก่อน ขอให้รัฐบาลรีบตัดสินใจและส่งยานอวกาศพร้อมทีมสำรวจเพิ่มเติม เพื่อให้ในฉันได้มีการสำรวจพิกัดนี้เพิ่มเติมด้วยค่ะ เมื่อรัฐบาลได้วางสายจากดร.เอเดนเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีการตัดสินใจส่งยานที่ชื่อว่าเซฟิลัสไปพร้อมกับนักสำรวจอีก 5 คน นำโดยกัปตันเล จุดมุ่งหมายปลายทางอยู่ที่สถานีวิจัยไอออนิกของดร.เอเดน ในการที่รัฐบาลได้มีการส่งกัปตันเลที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในด้านของดาวเคราะห์ แต่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการรบ ซึ่งก็เป็นเหตุผลเดียว เพราะว่าต้องการอยากรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่มีการส่งขึ้นสัญญาณนี้ให้กับดร.เอเดน คือสิ่งมีชีวิตอันตรายหรือไม่ หากย้อนกลับไปแล้วการค้นพบของดร.เอเดนณปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในรอบศตวรรษเลยก็ว่าได้ เพราะมนุษย์โลกไม่เคยได้รับสัญญาณ หรือไม่เคยได้รับอะไรเลยจากการสำรวจอวกาศในรอบ 100 ปีที่ผ่านมา ในตอนนี้สถานีวิจัยไอออนิกตามเต็มไปด้วยด็อกเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ ผู้คนอัจฉริยะจากทั่วโลกวิศวกรจากทุกมุม มารวมตัวกัน เพื่อที่จะวางแผนและวิเคราะห์พิกัดที่ดรเอเดนได้รับมา และแล้วก็มาถึงวันเดินทาง กัปตันเลและดรเอเดนพร้อมด้วยทีมงานรวมราวแล้วประมาณ 10 คน ได้เดินทางด้วยไฮเปอร์ไดรฟ์ไปยังดวงจันทร์เล็กๆ ที่วงโคจรรอบดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าไนออล21 ซึ่งเต็มไปด้วยแก๊สและดาวเคราะห์เล็กๆ เรียงรายล้อมกันอีกมากมาย ซึ่งพวกเขาจะต้องขี่ยานสำรวจนี้ข้ามผ่านดาวเคราะห์ดวงนี้ไปให้ได้ เมื่อมาถึงทุกคนต่างค้นพบว่า พิกัดที่ได้รับมานั้นเป็นพื้นผิวใต้ดินของดวงจันทร์ ที่มีโครงสร้างประหลาดคล้ายสถานีวิจัยขนาดมหึมา เมื่ออุปกรณ์พร้อม คนพร้อม พวกเขาก็เตรียมตัวลงไปสำรวจอย่างคืนข้างล่าง พวกเขาก็ต่างตกใจสิ่งที่ได้พบเจอ เพราะภายในนั้นมีอุปกรณ์และมีสัญญาณที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่กลับมีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ในอดีต และสิ่งที่น่าตกใจก็คือ ข้อความภาษาอังกฤษโบราณถูกสลักไว้อยู่บนผนังว่า เรากลับมาไม่ได้ และเมื่อทุกคนเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เสียงเตือนภัยก็ดังขึ้นมาทันที ประตูอัตโนมัติก็ปิดลง ทีมสำรวจถูกแยกออกเป็นสองกลุ่ม ทุกคนอยู่ในความตกใจและผวาเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เสียงกระซิบปริศนาดังขึ้นมาจากอากาศรอบตัว มีบางสิ่งกำลังปรากฏขึ้นอยู่ในเงามืด ทุกคนต่างตกใจและมองหันมาตรงจุดเดียวกันนั้น ทุกคนในทีมต่างตกใจได้ยินเสียงเรียม หายตัวลึกลับหนึ่งในทีมงานของกัปตัน สวัสดีครับ ผมเป็นลูกเรือของโครงการไบโอเนีย ปี 2042 เราพบสิ่งนี้ก่อนที่โลกจะรู้ว่ามันมีอยู่จริง มันไม่ใช่สถานีของเราครับ แต่มันเป็นกับดัก ทุกคนต่างตกใจมองหันหน้ากัน รู้สึกว่ามันมีอะไรชอบกล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้หัวหน้าทีมอย่างกัปตันเลจะต้องคิดหนัก เพราะขนาดผ่านมรสุม สมรภูมิรบ สงครามมาอย่างมากมาย กลับรู้สึกได้เลยว่าที่นี่มันไม่ได้เหมือนกับที่ที่เขาเคยเจอมา เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะต้องต่อสู้ด้วยอะไรถึงจะชนะ ทั้งกัปตันเลและดรเอเดนได้มาเจอกันโดยบังเอิญที่โถงทางเดินตอนเข้ามา ทั้งสอง ได้มีการพูดคุยกัน และมีการรับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะทั้งคู่ได้มีการดูคลิปวิดีโอ ที่มีการถ่ายทอด ของชายในวิดีโอที่เป็นลูกเรือของโครงการไบโอเนียปี 2042 ที่ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหน และได้มีการบ่งบอกว่าที่นี่คือ เป็นกับดักไม่ใช่สถานี หรือไม่ใช่อารยธรรมเก่าแก่ที่มีการล่มสลายไปแล้ว แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ตาย และเมื่อนับทีมงาน ปรากฏว่าทีมนักวิจัยของทั้งคู่ต่างได้มีการหายตัวไปอย่างลึกลับอยู่สองคนด้วยกัน คือ เรียม และอีกคนหนึ่งก็คือวิลเลียม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน แต่หากว่าอยู่อีกนานกว่านี้คงอันตรายเป็นแน่ ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะกลับยาน ชุลมุนเริ่มเกิดขึ้นทุกคนรีบขึ้นยาน ก็พบว่า เพื่อนๆในทีมเริ่มทยอยหายไปทีละคนทีละคน พอทุกคนขึ้นยานเรียบร้อย นับคนที่เหลือก็เหลือเพียงแค่5คน คือด็อกเตอร์เอเดน และกัปตันเล ทีนี้เหลือลูกทีมเพียงแค่3คน ในขณะที่ทีมวิจัยได้กำลังเดินทางกลับสถานีตัวเองนั้น พวกเขากลับไม่รู้เลยว่ามีบางสิ่งในเงามืดเริ่มเคลื่อนไหว มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อธิบายไม่ได้ สิ่งมีชีวิตนี้รูปร่างคล้ายมนุษย์ มีทุกสิ่งทุกอย่างใกล้เคียงกับมนุษย์ มีเพียงแค่มือและเท้าและใบหน้าที่มีความแตกต่างจากมนุษย์โลกของเรา พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าสิ่งมีชีวิตนี้ได้ติดตามยานของพวกเขาไปด้วย ในขณะนั้น ดร.เอเดนก็ได้ยินเสียงสัญญาณอย่างเป็นระยะเป็นระยะ แต่เมื่อมองไปดูแล้วรอบตัว ก็พบว่ามีเพียงแค่เธอคนเดียวที่ได้ยินเสียงสัญญาณนี้ สัญญาณนี้ถูกส่งออกมาคล้ายๆรหัสมอร์ส แต่มันมีความแตกต่างไปจากเดิมมาก สัญญาณนี้ใกล้เคียงกับรหัสมอร์สเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอน เธอพยายามคิดในแง่บวกว่า สัญญาณนี้อาจจะเป็นมนุษย์โลกหรือเป็นทีมนักวิจัยที่ได้มีการเดินทางไปไกลกว่าเธอ เมื่อกลับไปสู่สถานีวิจัยแล้ว ดร.เอเดนก็ขมักเขม้นกับการพยายามค้นหาสัญญาณและการถอดรหัสสัญญาณนี้เพียงลำพัง โดยที่ไม่ได้บอกคนในทีม เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายเหมือนช่วงที่ผ่านมา ที่เธอ ได้นำพาผู้คน ได้นำพาทีมนักวิจัย ไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นมิตรเลย ช่วงเดียวกันนั้นในขณะที่ดรเอเดนขมักเขม้นอยู่กับการถอดรหัส กัปตันเลก็ได้มีความรู้สึกว่าการเดินทางกลับมาสถานีวิจัยครั้งนี้ พวกเราไม่ได้เดินทางมาเพียงลำพัง แต่มันมีความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างติดตามมาด้วย แต่เขาก็กลับไม่ได้มีความรู้สึก หรือไม่ได้ตะอักตะอ่วงใจขนาดนั้น จึงได้มีการส่งผลสำรวจ และมีการส่งรายงานไปยังรัฐบาลทำให้กัปตันเลต้องรีบเดินทางกลับโลกเพราะรัฐบาลไม่พอใจในผลงานของเขา หลังจากที่วางสายจากกัปตันเลได้เพียงไม่นาน ดาวโลกก็มีความวุ่นวายอีกรอบหนึ่ง เมื่อสัญญาณจากสถานีอวกาศไอออนิกได้มีการหายไปอย่างลึกลับทำให้รัฐบาลต้องมีการส่งยานชุดใหม่ไปสำรวจอีกรอบ ก็พบว่าเมื่อไปถึงสถานีอวกาศไอออนิกได้เหมือนซากปรักหักพัง เหมือนอารยธรรมที่เก่าแก่ไปเรียบร้อยแล้วทั้งๆที่เพิ่งสร้างเพียงไม่นาน และเมื่อสำรวจไปเรื่อยๆ ก็พบว่ามีกระดาษหนึ่งใบที่เขียนโดยด็อกเตอร์เหลว่า มันคือกับดักรีบหนีไปทำให้ทุกคนมึนงง และเมื่อเวลาผ่านไป ทุกครั้งที่รัฐบาลได้มีการส่งยานสำรวจมายังสถานีไอออนิก ทุกคนต่างหายไปอย่างลึกลับ ติดต่อไม่ได้ และสาบสูญไป โดยที่ไม่มีร่องรอย